วันนี้เราก็จะไปนั่งลากเลื่อนเลนเรนเดียร์กันนะคะ กวางเรนเดียร์กันนะ
Hæ? Sånn er det det, da.
How many are you in your group?
เคลียร์
Yeah, three. Okay, so the, the group of six, I need to take you the next round. So I won't have room for you now because I only have ten sleds. So you can go to Harald and Pete, and the group of three, you can
ค่ะ
Ja.
follow me. So, uh, I have two empty sleds. Uh, so close together, but that's okay. You're going on sleds either way.
Ja.
Ja.
So I have one sled there without antlers. That's gonna be two persons in that one and one person in the last sled.
Ok.
Who's traveling alone? Hvem som reiser alene?
Skal du aleine, mamma?
มาม่าดูแม่ไหม
Ja da, nei.
Ja, dere to i lag. Da tar dere den der med uten horn der. Han er rolig og fin.
Og så han alene.
ให้อะไรนะอย่า
Og da tar du alene.
อย่า
Da får jeg ta henne.
Ja, ja, ja.
Tusen takk.
Ingen problem.
<laughs>
Bare hyggelig.
Du
Det der blir bra.
han forstår not jo.
Han forstår sikkert norsk.
Ok. Nå vel.
Lovely.
Ja.
ค่ะ
Ja, akkurat jeg angrer at ikke jeg tok den der andre jakka på.
ค่ะ
Fordi jeg er så møkkete.
Jeg har, jeg har
โอ้ยเอามาซิตะฮะ
Ja, sett deg ned.
Og så har jeg
Du bare ta bilde.
Og så har jeg jeg har tre grupper, og så er det noen toere her.
ไม่เล่นเลย
Resten er under
Hei, hei. Hallo.
Kan jeg få de gule båndene deres?
Ja.
Gi meg to.
Tusen takk.
Åh,
Ja, hvor det går fint.
jeg skulle hatt sånn lang jakke på meg.
Ja. Jeg hvor
Ja, ok, vi er trettini.
det går fint.
Så, og nå har vi
Bare den der.
Må enda lenger bak.
อ่ะ
Sånn.
tre, seks, syv.
โอ้ยไปแล้วค่ะฮัลโหลตอนนี้อยู่ข้างหลังสุดจ้าวันนั่งกับแม่ย่านั่งได้อันละสองคน ไม่กล้านั่งคนเดียว จ้านี่ค่ะ
Opp der er en møkk.
บางคนเขาก็ไม่นั่งค่ะ เพราะว่าเขา
Vent da, ta bilde av begge to.
ค่ะ นี่เขาก็จะให้อาหารเรนเดียร์ค่ะ นะ
Stakkar, de går på glatt, og det er glatt for de.
อ่ะ หายนี่ไงคะ ฮัลโหล หายหาย
Ser du Ronny bak der, eller nei?
ไม่ นี่ค่ะ เป็นฟาร์มเรนเดียร์นะจ๊ะ ไปเลยครับ มีประมาณสามร้อยตัวจ้า เป็นฟาร์มของชนเผ่าซามิค่ะ ชนเผ่าพื้นเมือง ที่นี่เป็นฟาร์มเรนเดียร์ของชนเผ่าซามินะจ๊ะ เมื่อกี้เรานั่งไอ้ลากเลื่อนไปแล้ว เรนเดียร์ลากเลื่อนไปแล้วเราก็ มาให้อาหารมันค่ะ เรนเดียร์ในฟาร์มนี้ประมาณสามร้อยตัวจ้ะเห็นเขาบอกนะ ก็เยอะอยู่จ้ะ ถามว่าค่าทัวร์เท่าไหร่ ตกคนละพันหกร้อยโครนจ้ะ ก็คูณเงินไทยไปจ้ะสามจุดหก ก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าในนี้มันก็มีอาหารมี รวมค่าไกด์ค่าอะไร ทุกอย่างอะจ้ะ ก็ไม่ไม่ถึงถ้านั้นก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าบางคนเขาก็บอกไม่แพงจ้ะแต่ก็โอเค นานๆทีเรามาทริปแล้วก็นะ ก็อยากทำอะไรที่มันแบบ สนุกสนุกหน่อย เห็นเขาบอกว่ากวางเรนเดียร์ที่นี่ก็ค่อนข้างแบบ ไงอะ ไม่อันตรายมากว่าเขาเลี้ยงเนาะฟาร์มมันก็จะไม่ได้เหมือนสัตว์ป่าทั่วไป ค่อนข้างจะคุ้นกับคนว่างั้นเถอะเพราะว่านักท่องเที่ยวมาเนี่ย ก็ ให้อาหารสัตว์มัน จนมันคุ้นคนอ่ะจ้ะมันก็ไม่อันตรายมาก ไม่ดุร้ายอ่ะจ้ะ ว่าอ้าวก็เหมือนว่าสามร้อยตัวทำไมมันเหมือนดูนิดเดียวไม่นิดเดียวจ้ะมันกว้างอยู่จ้ะไปทางนู้นยืนกระจุ่มอยู่ทางนู้นก็มีนู่น ใช่ เอ๋ น่ารักไหม Hello Hello Hi เขา สงสัยเขาก็จะถ้าเรามีถังเนี้ยเขาก็จะเดินมาหาจ้ะ กวางแล้วก็ เฮ้ละ ก็เราซื้อทัวร์ก็จะมีรถบัสจ้ะ รับส่งมาจากในเมือง ขับรถประมาณ ยี่สิบห้า นาทีจ้ะมาถึงนี่นอกเมือง ไม่ไกลจ้ะ ถือว่าไม่ไกล นี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูที่เขากำลังลากเลื่อนนะ ถ้าใครไม่อยากให้อาหารมันก็ ไปนั่งดื่ม